จะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามี
สาม สอง action
วันรักเราจะอยู่ด้วยกัน
ใคร active active นะจ๊ะ
ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
อย่าอย่าหลังคอ
รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
คัท
ก็ดีมากครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสรวบรวมศิลปินเดอะสตาร์มารวมกันถึง ห้าสิบ ชีวิตนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษแน่ๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้ทุกคนได้เห็นก็คือความสามัคคีของพวกเรานะเราเป็นครอบครัวเราเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับพอรวมกันแล้วมันยิ่งทำให้เราดูแบบแข็งแกร่งดูรักกันมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทั้งเพลงนะและคอนเสิร์ตที่กำลังจะตามมาด้วยครับของพวกเรา สิบ ปีเดอะสตาร์ครับผม
คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณช่วงปลายมิถุนาครับได้รับรองว่าน่าจะได้สนุกสนานกันแน่นอนเพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตเราบอกว่ามันจะเป็นการรวมเอาเดอะสตาร์ต้องบอกว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยทีเดียวครับผม
พูดถึงบรรยากาศการทำมิวสิกวิดีโอเพลงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่า คนเยอะคนแน่นมากนะคะก็เดอะสตาร์ทั้งสิบรุ่นมารวมตัวกันนะคะแล้วก็ถือว่าบางเอ่อบางคนนี้เราเพิ่งเคยเจอกันด้วยเนาะแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่น้องๆก็เหมือนแบบรู้จักรุ่นพี่อยู่แล้วอินกันยาวนานก็สนุกสนานค่ะวันนี้
รุ่นแรกด้วยเป็นไงบ้างคะ
เรียกว่า
บอกว่ารุ่นหนึ่ง
เออเราไม่พูดว่ารุ่นรุ่นหนึ่งอ้าวแต่เราเป็นรุ่นแรก เรียกว่าไม่ได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องกันมานานแล้วนะคะวันนี้ถือว่าเป็นการรวมรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราเลยนะคะเป็นการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่อบอุ่นมากๆค่ะ
เป็นไงครับพี่การถ่ายงาน เอ็ม วี สิบปีสตาร์
ครับ คือดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเพราะว่า เราได้เจอรุ่นพี่แล้วก็เจอ ศิลปินที่เราเคยเชียร์ตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยอย่างพี่เอ็มอรรถพล เดอะสตาร์ตั้งแต่รุ่นแรกๆอะครับพวกพี่นิกอะไรอย่างเงี้ย พี่อาร์พี่บี้มาหมดเลยพี่สนก็มาตั้งแต่ปีหนึ่ง พี่พี่อุ้ยหลายคนครับพี่ อืมพี่สนอย่างพี่สนก็เคยเจอครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยพอได้ร้องเพลงด้วยกันรู้สึกว่า เอ่อเป็นกันเองมากแล้วก็รู้สึกว่า ครอบครัวเดอะสตาร์นี่ รักกันมากอบอุ่นมากครับผมวันนี้
คำว่ารักที่เรามีให้ต่อกัน จากวันนั้น
แม่มา แม่มา
ใสทุกทีที่เจอเจอกัน ความคิดถึงของฉันทำงานเสมอ ไม่เคยเบื่อสักที ที่เจอหน้าเธอ ก็ และเธอคือคนสำคัญ ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เราได้แก่ รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ต้องกลัวหัวใจที่ให้กันมา ตั้งของเราขอให้ครบ สาไว้แล้วข้างในใจฉัน คอยคำสัญญา ไม่ เอ็มอาร์ตูมตามเอ็มอาร์ตูมตาม ตูมตามกินขนมปังฝรั่งเศสมาเป็นไม
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าความรักที่ร้ายหรือดี
วันนี้เป็นไงบ้างครับรวมรุ่นเลยสิบ
โอ้พูดเลยนะครับว่าคนเยอะมากแล้วแบบว่าพี่ๆน่ารักมากเพราะว่าพี่ๆเดอะสตาร์บางคนเนี่ยผมไม่เคยเจอนะมาเจอวันนี้ พี่สนพี่นิกเดอะสตาร์พี่นิกเดอะสตาร์แบบโอ้โหแบบฮามากคือตลกคือหุยทุกคนน่ารักแล้วก็แบบ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะแล้วก็นานนานนานทีปีหนน่ะคือแบบเออเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าครอบครัวเดอะสตาร์เนี่ยสิบปีละ เราเป็นน้องใหม่ปีปีแปดก็อยู่ที่นี่แค่สองปีแต่ว่าความอบอุ่นมันยังแบบมันยังแบบจากรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสิบมันยังดีมากๆวันนี้แบบ
ขอบคุณเดอะสตาร์มากที่ที่ที่ให้พวกเราได้มารวมกันวันนี้แล้วได้บอกเล่าเรื่องราวดีๆของพวกเราทั้งสิบคนที่ผ่านอะไรมาด้วยกันครับ
พูดถึงโปรเจกต์พิเศษวันนี้ฮะพี่เป็นยังไงบ้าง
ครับเอ่อเป็นโปรเจกต์ ten Years of Love นะครับ ก็จะมีเพลงรวมนะฮะ เพลง The Star รวมวันนี้ก็รวบรวมมาได้ ห้าสิบ ชีวิตของเราพวกเรา The Star นะครับ มา ร่วมกันนะครับทำให้มีเพลงรักของฉันนั้นคือเธอครับผม
โอเคครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสนุกสนานนะ สนุกสนานวุ่นวายมากนะครับนึกว่าทำงานกับแบบเด็ก แปดเก้า ขวบจำนวนห้าสิบชีวิตนะครับ เพราะว่าแต่ว่าทุกคนทุกคนมีพลังครับเพราะว่าเราจะได้มาเจอกันเหมือนเป็นครอบครัวนะครับเราห่างหายกันไปนานนะครับในหลายๆรุ่นเนี่ยบางคนก็เจอกันบ้างที่บริษัทบางคนเราก็ไม่ได้เจออะไรฮะแล้วก็พอมารวมกันวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมาแล้วนะเราเราเราได้กลับมาร่วมกันทำสิ่งดีๆกันอีกแล้วทำอะไรให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอีกแล้วครับ
พี่แก้มครับพูดถึงกิจกรรมวันนี้โปรเจกต์พิเศษของ The Star
ค่ะก็เป็นบรรยากาศในการที่เราจะมาสร้าง เอ็ม วี เพลงรักของฉันนั้นคือเธอนะคะของ The Star สิบ ปีแล้วก็สร้างเหมือนเหมือนกับว่ามีฉากหลายๆฉากแล้วก็ได้อยู่รวมกัน The Star กว่าห้าสิบชีวิตวันนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยบางคนเราก็ไม่ได้เจอยังไม่เคยเจอเลยอย่างน้องๆรุ่นใหม่แล้วก็รวมไปถึง ก็น้องๆรุ่นสิบค่ะก็ก็คือแบบยังไม่เคยเจอไม่เคยคุยกันเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เจอนะคะ
แกเดินไปแกแจกหนังสือ
แบมบี้มาแบมบี้ ฉันจะไปจับหนังสือ
มูลไปมูลไอ้บูลไอ้บูลไอ้บูล วิ่งไปวิ่งไป
จับห้องตัวเอง อันนี้ประธานสีจับห้องตัวเอง จับสองลูกหน่อยจูเนียร์ แอบห้องต่อไปไป ปูค่อยๆแผ่ปูค่อยๆดอกค่อยๆแผ่เล่นไป ทีนี้ไปขโมยขนมปังห้องสุดท้ายหน่อยขนมปั
ขโมยขนมปังห้องสุดท้ายหน่อย นี่ไปขโมยขนมปังห้องสุดท้าย
และทั้งหมดนี้ครับคือภาพบรรยากาศของเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของศิลปิน The Star ตั้งแต่รุ่น หนึ่ง ถึงรุ่น สิบ กับโปรเจกต์ ten Year of Love กับเพลงที่มีชื่อว่ารักของฉันนั้นคือเธออย่าลืมติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงตัวเต็มรวมไปถึงฝากติดตามคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับฝากติดตามรายละเอียดกันให้ดีๆนะครับคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาของก๊อปปี้และช่วงของ Star Behind และขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ